โอเค ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ ผมมาจาก whitezlayerstudio นะครับ นะวันนี้ก็อยู่ในเกม Dead by Daylight อีกเช่นเคยนะครับ แล้วก็อยู่ในฝั่ง Killer นะ คราวนี้นะครับ โดยครั้งนี้เนี่ย ผมจะมาเล่น Killer thewriath นะครับ นี่ thewriath นี่ ลักษณะหน้าตาพี่แกก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เป็น <laughs> เป็นแบบยังไงไม่รู้อะ เหมือนเป็น ทรงทรงเหมือน ผีนิดนึงหรือเปล่านะครับนะผมว่าไม่นิดแล้วล่ะนะครับ นี่ผมก็แต่งตัวใส่ skin นิดนึงนะ โอเค โอเค ก็อย่าไปสนใจพี่แกมากนะครับ มาสนใจกับ perk และ add-on ที่ผมจะเอาไปดีกว่านะครับ นะ ก็คือครั้งนี้เนี่ย ผมไม่เอา add-on ไปนะครับ แต่ผมเอาไอ้นี่ไปเว้ย เอาเครื่องเซ่นนะครับ เป็น เป็นเอ่อ ผมผมล็อกด่านไปนะครับ เป็นไอเนี่ยสถานบำบัดโคตัสเพนนะครับ นี่ ก็คือแบบนี้นะครับ เอ่อถ้าใครนึกไม่ออกว่าเป็น map ยังไงก็เดี๋ยวค่อยเข้าไปดูในเกมก็ได้ครับนะประมาณนี้ โอเค ส่วน add-on ผมไม่เอาไปนะครับนะ ผมเอาแต่ไอเครื่องเซ่นไปนะครับ นะแล้วก็ perk ที่ผมใช้ในเกมนะครับ ก็จะมีสี่ perk ด้วยกันนะครับ perk แรกก็จะเป็น Bloodhound นะครับ ที่ ถ้า sur เจ็บจะมองเห็นรอยเลือดชัดขึ้นนะครับ อันที่สองจะเป็น เอ่อเมื่อปั่นเสร็จเครื่องหนึ่งก็จะเห็นออร่าเป็นเวลาห้าวินะครับ อันที่สามก็จะเป็นอีกาไว้บอกตำแหน่งเมื่อเรายืนอยู่ในระยะ สามสิบหก เมตรนะครับ อันนี้เป็น perk ตั้งใจฟังนะครับ ที่เวลา sur sur เขาทำการกระทำรีบเร่งนะครับ เราจะเห็นออร่าเขาเป็นเวลา หก วินาทีนะครับ นะ ประมาณนี้ครับ ก็ ผมไม่เอา add-on ไปแล้ว เพราะ ไม่มีอะไรให้ใช้เลยนะครับนะ โอเค ก็ประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวค่อยเข้าไปดูในเกมกันเลยครับ ไป let's go <laughs> โอเคครับ นี่ มาเลย ผมล็อกด่านมาเลยนี่ เป็นด่านนี่นี่นะครับ ด่านในไอโบสถ์อะนะครับ สถานบำบัดโครตัสเพลนนะครับ นะ <laughs> เดี๋ยววันนี้แหละ จะบำบัดพวกมันเอง <laughs> นะ โอเค มารอดูว่าจะได้ map อะไรนะครับ เฮ้ย เดี๋ยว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 พูดผิดพูดผิดพูดผิดนะครับ ก็ก็ล็อกด่านมาแล้วนี่หว่านะ <laughs> ด้วยด้วยความเคยชินไงนะครับ ว่า มาดูว่าจะได้ map อะไรไม่เคยแบบล็อกด่านมาเองอย่างครั้งนี้เลยนะครับนะ พูดผิดพูดผิดโทษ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 นะ โอเคครับ มา เราเกิดละ ครั้งนี้เนี่ย บอกเลยว่า ผมจะพยายามบำบัดพวกมันให้ได้นะครับ อยู่โซนไหนกัน โซนนี้หรือเปล่า ไม่น่าใช่ อ๋อ ติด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  นั่นไง นั่นไง ไปไหนกำลังย่องอยู่เลย กำลังย่องอยู่เลย นี่ โอ้ โดนตันหน้าไปหนึ่งที แล้วยังไง แล้วยังไง ยังไงทีเนี้ย นะ เฟดตามก่อนครับ เฮ้ย พัง พังเครื่องก่อน น่า โอ้ย แม่งตันหน้าผม หายเฟดเลย แม่ง โอเค เราเฟดต่อนะครับ ไม้เสียไปแล้วนะ โอเค ออกเฟดเลยแล้วกัน ยังไงทีเนี้ย ตายยากมีไหม ง้างเลยแล้วกัน ง้างเลยแล้วกัน นะ ไม่สนละ โทษที นะครับ อย่ามาพับไม้ โอเค มา ได้คนแรกครับ โอ้ หนึ่งคนหนึ่งเครื่อง ตามสเต็ปแห่ง Dead by Daylight นะครับ โอเค แล้วก็เหลือไว้เพียงเงานะครับ ให้เธอเศร้าและเหงาหงอย นะ อ้าว ช่วยกันแบบนี้ก็สวยสิวะ อะไร มี Borrowed Time เหรอ มี Borrowed Time เหรอ นี่ไง เลือเลือมีแทงหลัง มา อยากโดนแทงหลังเหรอครับ มานี่ แฟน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  เออ <laughs> ทันเว้ย ทันเว้ย โทษที โอเคครับ <laughs> ไม่รู้ว่าเขามอบหรืออะไรนะครับ เหมือนเขาไม่อยากเล่นแล้วเหรอ โอเค เดี๋ยวลองไปเช็คข้างบนดูนะครับ เผื่อจะมี something wrong ลิ้นพันไปหมดแล้ว เอ้ย พึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง <laughs> เปไม้มั่วเลย เปไม้มั่วเลย ไปไหน เออ อ๋อ เดี๋ยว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  เผลอกดตี เผลอกดตี <laughs> อะไรของเขาเนี่ย เปมั่วเลย แทงหลังมีไหมว่ามา โอเค ช่างแม่งละกัน ช่างแม่งละกัน อย่านะ อย่าถอน อย่ามาถอนเสานะ อย่าทะลึ่งอะไรขนาดนั้นนะ โอเคครับ เรียบร้อย คนแรก มา เราไล่ต่อเลยคนที่สองคนนี้แหละ ไปไหนเคาะกระดิ่งแห่งความมืดมิด ปึ๊บนี่ไงนี่ไงจะไปไหนจะสี่สิบสองเหรอ เดี๋ยวนะ เหมือนผมได้ยินเสียงวิ่งแถวๆนี้หรือเปล่าวะ ไม่รู้นะครับ เหมือนผมได้ยินเสียงวิ่งเบาๆ แถวๆนี้แหละ เพราะฉะนั้น เราต้องตรวจ ต้องตรวจดูแถวนี้ก่อนนะครับ เผื่อจะมี โอเคเดี๋ยวผมขอแวะขึ้นไปกระทืบเครื่องข้างบนก่อน ทำอะไรทำอะไร เดี๋ยวไปเฟนไม่ได้ เฮ้ย อ๋อเดี๋ยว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  อะไรวะเนี่ย เฮ้ยไปไหนไปไหนเพื่อนไปไหนไปไหนจะไปไหน จะไปไหนจะไปไหนมีไฟฉายด้วย เยี่ยมเลยเยี่ยมไปเลย มีไฟฉายอย่างงี้ก็สสวยงาม เดี๋ยว เดี๋ยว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  จะทำอะไรเพื่อน ไปไหน มานี่เลยกัน เฮ้ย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 ตายยากตายยาก เฮ้ยเฮ้ยสวยงามว่ะ ตายยากมันคมจัดๆเลยว่ะ ไปไหนไปไหนเจ็ดสิบสองเหรอเจ็ดสิบสองเหรออย่าหวังโทษที ผมว่าแทงหลังอย่าโอ้โห เย้ย ไอ้สตีฟ มานี่เลย มานี่เลยสตีฟ โอเค ขอไอ้นี่ก่อน เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะไอ้สตีฟอะสสตีฟอะสตีฟอะ สตีฟอะ หันหน้าเข้ากำแพงนะครับยังไงก็ส่องไม่ได้ นะ โอเค สวยงามเออขอตะขอตะขอ ตะขอ ตะขอแม่ง โอเค มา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  ต่อเลยแล้วกันต่อเลยแล้วกัน ผมว่าเครื่องในบ้านแน่ๆ หรือเปล่าไม่ใช่ โอเคครับ หรือจะเครื่องนู้นวะ มาแล้วไปไหนไปไหนไปไหน ยังไงทีเนี้ย สตีฟไอ้สตีฟไปไหนแล้ววะ ไม่ใช่สตีฟไปช่วยนั่นไง เป็นอย่างที่ผมว่าไม่มีผิด นะครับ อะไร <laughs> ยืนรอด้วย มีการยืนลงยืนรอด้วย เออ ตายยาก นั่นไง ง้างเลยละกัน ง้างเลยละกัน แน่ มันรอส่องไฟไง มันรอส่องไฟไง ง้างเลยกัน โอ้ย ไม่ได้ มันมีตายยาก มันมีตายยงตายยากนี่ชอบเล่นเหลือเกิน ชอบเล่นเหลือเกิน นะ ฮะ ล้มสอง นะครับ จะได้อุ้มไว้นี่ก่อน โอเค อุ้มไว้นี่ก่อน จะได้แบบ มีความมั่นใจว่าไอ้สตีฟจะไม่มาส่องนะครับ นะ โอเค เรียบร้อยไปสองนะครับ โอเค เฮ้ย ฮิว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  มีการฮิวกันเกิดขึ้นนะครับ เมื่อกี้มีการฮิวกันเกิดขึ้นตรงนี้ ไอ้สตีฟไปไหนวะ สตีฟอะ สตรงสตีฟ สตีฟ เราต้องการนาย อย่านะ ถึงไม่ได้สตีฟ ก็เอาไอ้ ไอ้นี่ body block body block <laughs> ออกไม่ได้เว้ย ออกไม่ได้เว้ย นี่ไง นี่ไง ทำอะไร ทำอะไร <laughs> ยืนมอบเฉยเลย นะครับ โอเค เดี๋ยวผมรอไอ้สตีฟมาฮิว นั่น เฮ้ย สตีฟอยู่นี่ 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 ไอ้ เอ้า ไปไหนแล้ววะ ไปแล้ววะ ผมรอสตีฟ ผมรอสตีฟ นี่ไง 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 จะไปไหน <laughs> ขอจบเกมเลยละกัน โอเค ยัดไม้ไปก่อน นะครับ ยังไงทีเนี้ย ยังไง <laughs> ยังไง สตีฟ สตีฟ มอบเถอะเพื่อน เพราะนายทำอะไรไม่ได้แล้ว อย่านะ อย่าดึงไอ้นั่นขึ้นมานะ นั่นไง บอกว่าอย่าดึง บอกว่าอย่าดึงไง บอกว่าอย่าดึงไง ไม่ฟังเลย นะ ไอ้สตีฟ ไอ้สตีฟ ผมเอาไอ้สตีฟต่อ ผมไม่รอช้านะครับ โอเค <laughs> โดดหน้าต่างยับเลยว่ะ เตฟ ไปไหน จะไปไหน จะไปไหน <laughs> เรียบร้อยสี่คนนะครับ มานี่ โอเค เสานู้นเป็นของไอ้สตีฟแล้วกัน ผมเอาคนนี้ไปแขวนนี่แล้วกัน นี่ นะครับ โอเค มา เรียบร้อย <laughs> รักเพื่อนมาก ไอ้สตีฟอะรักเพื่อนมาก ไหนวะ เฮ้ย เดี๋ยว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 ทำไมทำไมผม ทำไมผมออกเฟสแปลกๆวะ ครับ เฮ้ย มีอะไรจะสั่งเสียไหม มีอะไรจะสั่งเสียไหม ว่าไง เออสายหน้าสายหน้าเออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมาส์ผมเป็นอะไรเนี่ย เดี๋ยว เมาส์กระตุกแปลกๆโอเคยักหน้าก่อนยักหน้าเออมีอะไรสั่งเสียไหม เฮ้ยถ้าไม่มีก็ ตายซะนะครับ ตายซะไอ้เบื่อ นะ มาแขวน นะครับ เฮ้ยก็ค่าสี่ไปนะครับ เหลือเพียงเครื่องเดียวเท่านั้น นะ แบบเกือบแล้วเกือบแล้วไอ้เสือ เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวไอ้สตีฟ สตีฟ เดี๋ยวมันหลุดได้ไงวะ หลุดได้ไงวะ เชี่ย อย่ามีหลุมนะ สตีฟ นี่ไงนี่ไง อย่านะอย่านะอย่ามีหลุมแถวๆนี้นะ อย่านะขอร้อง ใช่มันหลุดได้ไงวะ เชี่ย ตกใจหมด นะครับ โอ้โห โอ้ จะหนีเหรอจะหนีเหรอฮะ อย่าหวังอย่าหวังอย่าหวังนะ โธ่หลุดมาได้ก็ตามต่อครับโทษที นะ ออกเฟสเล่นก่อน โอเคนะครับ ก็ ค่าสีพยังสวยๆนะครับพิมพ์ จี จี ก่อนโอเค จี จี ครับผมโทษที แรงขึ้นไหมเนี่ย โอ้อีกนิดเดียวก็เวลอัพแล้ว เกิน นะ โอเค ก็เกมนี้ก็ จบไปด้วยดีนะครับสำหรับ The Wraith นะ อ่า ซึ่งผมมองว่ามันเป็นตัวที่โกงตัวหนึ่งเลยนะครับ เพราะมันสามารถล่องหนได้นะ เหลือเพียงแค่เงานะ ก็ จริงๆผมผมเคยได้ยินว่าการแข่งเนี่ยเขาจะชอบใช้ตัวนี้นะครับอ่าเพราะมันโกงดีนะ โอเค ก็อัพแต้มอัพอะไรไปก่อนนะครับ โอเคมีเฮ้ยมีโมลี่มีโมลี่อ่า นี่ครับ เฮ้ยได้โมลี่แดงแล้วว่ะ นะครับ อ่าถ้าใคร <laughs> ถ้าใครอยากให้ผมเล่น Wraith แล้วก็โมลี่นะครับ คอมเมนต์มาเลยนะ อี พี หน้าเดี๋ยวผมจัดให้แน่นอน โอเค ถ้าใครอยากให้ผมแบบ ข้างหน้าเล่น Wraith แล้วก็เอาโมลี่ไปด้วยนะครับ คอมเมนต์มาเลยนะ ผมจะจัดให้แน่นอนนะครับ โอเค ก็เป็นว่าคลิปนี้ก็ต้องอาจจะจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับฆาตกร The Wraith นะ เออซึ่งครั้งนี้ผมก็ ฆ่าสี่นะครับ <laughs> แล้วแล้วเอาตรงๆนะคือแบบ ตัวนี้มันก็ ชนะบ้างแพ้บ้างนะครับ ไม่ได้ชนะตลอดนะ ถึงมันจะเป็นตัวที่โกงนะครับ มันก็ไม่ได้ชนะตลอดนะ โอเค ถ้าสมมติใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์นะครับ ที่ whitezlayerstudio นะ ถ้าอยากให้มีตอนต่อไปนะครับอ่า โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ แล้วไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย ขอบคุณครับ
We're rising, we're falling, we make it through. We're climbing, we're soaring, a thousand views.